สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาวิเคราะห์เกม เอ เอฟ ซีแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่าง BG Phatum United กับยะโฮร์ ดารูลทาซิมจากมาเลเซีย โดยเกมนี้ บีจีปทุมหากต้องการเข้ารอบต่อไปต้องเอาชนะยะโฮให้ได้ หากแพ้หรือเสมอมีโอกาสตกรอบสูง เพราะรอบแรกจะเอาแชมป์ของแต่ละกลุ่มผ่านเข้ารอบต่อไป และเอาอันดับสองที่ดีที่สุด สาม ทีมจาก ห้า กลุ่ม หาก บี จี ต้องการยังอยากอยู่ในเส้นทางเข้ารอบต่อไป นัดนี้ต้องเอาชนะยะโฮให้ได้สถานเดียว โดยทาง บีจีปทุมกับยะโฮร์ ดารูลทาซิมจากมาเลเซีย ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วใน เอ เอฟ ซีแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบแรกในปี สองพันสิบห้า โดยเกมนั้นถ้าจำไม่ผิดเป็นฝ่าย บีจีปทุมที่เอาชนะไปได้ สองประตูต่อศูนย์ ตั้งแต่สมัยยังเป็นบางกอกกล๊าส โดยเกมแรกทั้งคู่ต่างแพ้มาก่อน โดยทาง บีจีปทุมแพ้กับอุลซานฮุนได หนึ่งประตูต่อสาม ส่วนยะโฮแพ้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง โดยเกมนี้เชื่อว่าทั้งคู่ต่างหวังเก็บชัยชนะให้ได้สถานเดียว หากทีมใดทีมหนึ่งแพ้มีโอกาสตกรอบสูง โดยเกมนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันสนุกออกได้ทั้งสามหน้า ส่วนยะโฮเชื่อว่าพวกเขาไม่ได้กลัว บีจีปทุม โดยเกมแรก บีจีปทุมแพ้กับอุลซานฮุนได หนึ่งประตูต่อสาม โดยเกมนั้น บีจีปทุมถือว่าสู้กับอุลซานได้อย่างสนุกในครึ่งแรก แต่พอครึ่งหลังมาเปิดเกมแรกเลยแพ้ความเฉียบคมของอุลซาน โดยห้านัดหลังสุดของ บีจีปทุมชนะสามแพ้สอง เดาใจโค้ชธงในเกมนี้น่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ตามเดิม สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามผู้รักษาประตูเป็นฉัตรชัยบุตรพรหม กองหลังสามคนเป็นชินภัทรลีออวิกเตอร์กาโดโซ และจักรพันธ์ไพสุวรรณ วิงแบ็กสองข้างเป็นไลอันสจวตและรัตนากรสวรรค์ละคร ส่วนแดนกลางสามคนเป็นสารัชอยู่เย็น คอยคุมเกมร่วมกับเฟตตี้อาวาเลส โดยมีชนาธิปสรงกระสินธ์เป็นมิดฟิลด์ตัวรุก โดยกองหน้าชั่วโมงนี้ต้องยกให้อีกอร์เซกเยฟ โดยนัดล่าสุดยิงไปสองประตูในเกมลีก ยืนคู่กับธีรศิลป์แดงดา โดยทาง บีจีปทุมกับยะโฮดารูทาซิม ถือว่าเป็นทีมที่มาตรฐานใกล้เคียงกัน ออกได้ทั้งสามหน้า ยะโฮพวกเขามีเกมรุกที่ดุดัน แต่เชื่อว่าทาง บีจีน่าจะเอาตัวรอดได้ ส่วนยะโฮเกมนี้พวกเขาจะไม่มีตำนานไทยลีกอย่างเดียโก้หรือซานโต หลังมีรายงานว่าเจ้าตัวไม่ได้เดินทางมากับเพื่อนร่วมทีม คาดว่าน่าจะมีอาการบาดเจ็บ โดยเกมแรกยะโฮพวกเขาแพ้กับคาวาซากิฟรอนตาเล่แบบสู้ได้อย่างสนุก ห้านัดหลังสุดของยะโฮดารูทาซิม ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง โดยเกมที่พวกเขาชนะพวกเขาชนะคู่ต่อสู้เกินสามลูก ถือว่ามีเกมรุกที่ดุดันพอสมควร ดูจากห้านัดหลังสุดพวกเขาจะเล่นระบบ สี่ สาม สาม โดยมีกองหลังหัวฟูที่คนไทยคุ้นหน้าคุ้นตาดีอย่างฮาเวียร์คอบินออง คุมเกมร่วมกับจอร์ดี้อามัดกองหลังทีมชาติอินโดนีเซีย ส่วนแดนกลางเป็นอาฟิกฟาเซลกองกลางลูกครึ่งมาเลเซียอังกฤษ คอยคุมเกมร่วมกับฟาซิกบินฮาลิม ส่วนสามภาษาแดนหน้าเป็นอาลิฟไอมานวันเดอร์คิดวงการฟุตบอลมาเลเซีย เฮอร์เบอร์ตี้ฟอร์นันเดสตำนานไทยลีก และแบ็กซันหัวหอกบราซิเลียน โดยมีซาวาวีราชิตเป็นตัวทีเด็ดในมานั่งสำรอง โดยเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันสนุกเพราะทั้งคู่ต่างแพ้มาก่อนในนัดแรก สกอร์ที่คาดในเกมนี้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็บีจีปทุมชนะ สองหนึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ